สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศี ประจำเดือนตุลาคมปี 2566 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เมื่อได้ตัดสินใจ เมื่อได้ตกลงปลงใจ ในสิ่งที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจกับสิ่งนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ชีวิตก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ สู้แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ทางไกล จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมาก เครียดวิตกกังวลใจ ห่วงลูก ห่วงบุตร ห่วงบริวาร จิตใจของความเป็นแม่ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ หรือช่วงนี้เครียดเป็นกังวลกับเรื่องเก่าๆค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตาย สิ่งที่ไม่ดีให้ระมัดระวังค่ะ แต่ยังไงก็ตามยังมีเดอะซันขึ้นมา แม้จะมีเรื่องไม่ดี แต่คุณก็จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองงานจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่บางครั้งมันก็เป็นคล้ายๆกับคำที่ว่ามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในบางอย่าง แต่ก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆในบางอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นจิตใจให้มีสติให้มีสมาธิค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะได้จากตัวเองหรือเป็นคนมีผู้ให้มาก็เป็นไปได้ค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ผู้หญิงหากมีสามีมีครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรมีโชคมีสิ่งที่ดีๆ หากเป็นชายก็อาจจะได้ข่าวดีๆสิ่งดีๆค่ะ The World The Sun ขึ้นมาจะมีสิ่งที่ดีๆ แต่ก็ให้ระมัดระวังไว้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะมีไพ่เดทขึ้นมาด้วย ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดีไปตามนั้นให้ระมัดระวัง ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงให้ระมัดระวังค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้น พองานนี้เสร็จมีงานใหม่ ช่วงนี้อีรุงตุงนางหลายอย่าง แต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพคอยคุ้มครอง ขอพรจากองค์พระศิวะ พระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ คนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคมาให้ หรือคุณยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเลือกทางซ้ายหรือทางขวา จงน้อมยอมรับกับคำที่คุณได้เลือกไปแล้วค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดีค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สิ่งที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ ยังคงเหนื่อยกับบริวารงานไม่เป็นดังเป้า แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมปี 2566 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้คนคนนี้คือคู่ครองของคุณในอนาคต ส่วนคนที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคมาให้ การตั้งท้องมีบุตรข่าวดี การมั่นหมายงานแต่ง ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา และอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า ส่วนในเรื่องงานเหนื่อยกับบริวารจะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรบริเวณกับบริวารนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ บริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีมีนะคะ แต่อาจจะเป็นในเชิงทุกขลาภค่ะ